เรื่องราวสงครามเมื่อ 1,800 ปีก่อนเนี่ยนะคะ จะมาช่วยแก้ปัญหาสุดท้าทายทางธุรกิจอย่างสงครามแย่งชิงคนเก่งหรือ War for Talent ในปัจจุบันได้จริงๆหรอคะ ฟังดูอาจจะแปลกๆนะคะ แต่ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ตั้งแต่มหากาพย์สามก๊ก บทวิเคราะห์จากมหาวิทยาลัย ไปจนถึงงานวิจัยล่าสุด มันกลับชี้ไปในทางเดียวกันอย่างน่าประหลาดใจเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นปัญญาจากสนามรบโบราณ มาเชื่อมโยงกับกลยุทธ์การบริหารคนในโลกธุรกิจปัจจุบัน เพื่อหาคำตอบว่าผู้นำยุคใหม่จะสร้างทีมที่แข็งแกร่ง แล้วก็รักษาคนเก่งไว้ได้ยังไง เราจะเห็นเลยครับว่า เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปนะ แต่ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยแทบไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่รากฐานที่สำคัญที่สุดเลยดีกว่า ก็คือเรื่องกลยุทธ์กับวิสัยทัศน์ ซึ่งก็ต้องเริ่มที่ขงเบ้งกับแผนหลงจงของเขาเลย เรื่องที่เล่าปี่ต้องไปเชิญตัวด้วยตัวเองถึง 3 ครั้งในกระท่อม คือมันสุดยอดมากนะคะในยุคนี้ ลองนึกภาพ CEO บินไปหาโปรแกรมเมอร์เก่งๆ ถึงบ้าน 3 รอบสิคะ โห มันยิ่งกว่าประสบการณ์ของผู้สมัครงานชั้นเลิศอีกนะ มันบอกเลยว่าเล่าปี่มองขาดว่าการได้ยอดคนมาเนี่ยคือจุดเปลี่ยนของเกมทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากในมุมกลยุทธ์นะ คือสภาพการก่อนที่เล่าปี่จะได้ขงเบ้งมา มีบทความจากมจพ วิเคราะห์ไว้ชัดเลยครับว่า ตอนนั้นเนี่ยการรบของก๊กต่างๆ มันเป็นไปแบบไร้ทิศทางมาก ขาดสิ่งที่เรียกว่าการคิดเชิงกลยุทธ์โดยสิ้นเชิงเลย คือรบกันตามสถานการณ์เฉพาะหน้า แพ้ก็หนี ชนะก็ไล่ ไม่ได้มีภาพใหญ่หรือเป้าหมายระยะยาวเลยครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ การปรับตัวเร็ว ตอบสนองฉับไว มันก็คือสิ่งที่โลกธุรกิจสมัยใหม่เรียกว่า Agile ไม่ใช่หรอคะ การไม่มีแผนตายตัวอาจจะเป็นข้อดีก็ได้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากเลยนะ ระหว่าง Agile กับไร้ทิศทาง คือ Agile เนี่ยคือการปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ชัดเจน แต่การรบในยุคนั้นคือการเปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์ ขงเบ้งไม่ได้เข้ามาห้ามไม่ให้ปรับตัวนะครับ แต่เขาเข้ามาทำในสิ่งที่เป็นหัวใจเลย คือการกำหนดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน แล้วก็อยู่บนความเป็นจริง
ความเป็นจริงที่ว่านี่ก็คือ การยอมรับว่าไม่สามารถครองแผ่นดินทั้งหมดได้
ถูกต้องครับ เป๊ะเลย ขงเบ้งไม่ได้ขายฝันลมๆแล้งๆ ว่าจะช่วยให้เล่าปี่รวมแผ่นดินได้ในเร็ววัน แต่วิสัยทัศน์ของเขาคือการแบ่งแผ่นดินออกเป็น 3 ส่วน แล้วสร้างอาณาจักรของเล่าปี่ให้เป็นหนึ่งใน 3 ขั้วอำนาจนั้นให้ได้ นี่มันคือการทำ SWOT analysis ที่เฉียบขาดที่สุดเลยนะ คือประเมินกำลังตัวเอง ประเมินสภาพแวดล้อมอย่างทะลุปรุโปร่ง แล้วตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้จริง ไม่ใช่วิ่งไล่ตามความฝันครับ
อ๋อ พอมีวิสัยทัศน์ชัดเจน แผนยุทธศาสตร์ที่ตามมามันก็เลยจับต้องได้มากขึ้น แต่ก็ยังสงสัยนะคะ แผนที่ให้ไปยึดเกงจิ๋วก่อนนี่มันเสี่ยงมากเลยใช่ไหมคะ พื้นที่ตรงนั้นนะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ใครๆก็อยากได้ เหมือนรังแตนเลย มันเหมือนแนะนำให้สตาร์ทอัพพุ่งเข้าไปในตลาดที่มีแต่ยักษ์ใหญ่เลยนะคะ
นั่นแหละครับ คือความอัจฉริยะของแผนนี้ มันคือการคำนวณความเสี่ยง ไม่ใช่การพนัน ขงเบ้งมองว่ากริงจิ๋วคือฮาร์ดแวร์ หรือฐานที่มั่นชั่วคราวที่ต้องยึดให้ได้ก่อน เพื่อสร้างตัวตน สร้างทรัพยากรเบื้องต้น จากนั้นค่อยรุกคืบเข้าเสฉวนที่มีชัยภูมิดีกว่า แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนมาก ก็คือการผูกมิตรกับซุนกวน เพื่อขานอำนาจโจโฉ แต่ก็ไม่เคยไว้ใจทั้งหมดนะ และสุดท้ายคือการบริหารที่ยั่งยืน พอตั้งหลักได้แล้วต้องดูแลประชาชนให้อยู่ดีกินดี บทเรียนสำหรับผู้นำยุคนี้คือ วิสัยทัศน์ต้องยิ่งใหญ่ แต่แผนการต้องยืดหยุ่น และยอมรับความเสี่ยงที่คำนวณมาอย่างดีแล้วครับ
น่าสนใจมากค่ะ แต่แผนที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนก็เป็นแค่เศษกระดาษถ้าไม่มีคนที่เหมาะสมมาทำให้มันเป็นจริง ซึ่งนี่ก็นำเราไปสู่ขุนศึกอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นเรื่องการบริหารคนมากๆ โจโฉ
ครับผม ถ้าขงเบ้งคือสุดยอดนักวางกลยุทธ์ โจโฉก็คือสุดยอด CEO ด้านการบริหารคน หรือ Chief Talent Officer เลยทีเดียว เขาสร้างทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้นขึ้นมาได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ขอเล่นบทฝ่ายค้านหน่อยนะคะ เรายกย่องโจโฉเรื่องระบบคุณธรรมที่ไม่สนชาติกำเนิด แต่ในขณะเดียวกันบรรยากาศในราชสำนักของเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องความหวาดระแวง ความโหดเหี้ยม ใครเห็นต่างก็อาจจะหัวหลุดจากบ่าได้ง่ายๆเลย มันขัดกับแนวคิดสมัยใหม่เรื่องความปลอดภัยทางจิตใจหรือ psychological safety ที่บอกว่าเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาคนเก่งไม่ใช่หรอคะ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ แล้วเราต้องแยกสองเรื่องนี้ออกจากกัน นวัตกรรมที่แท้จริงของโจโฉเนี่ยไม่ใช่แค่การที่เขามองคนเก่งออกนะ แต่คือการที่เขาสร้างระบบในการหาคนเก่งที่มันขยายผลได้หรือ scalable คือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครือข่ายส่วนตัวของเขาคนเดียว เขาเหมือนสร้างสิ่งที่อาจจะเรียกว่าหน่วยสรรหาบุคลากร ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในยุคนั้นเลยครับ มันคือการเปลี่ยนจากการหาคนแบบเฉพาะกิจ มาเป็นการสร้างเครื่องจักรสำหรับการหาคน
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ เขาไม่ได้แค่หาคน แต่เขาสร้างกระบวนการหาคนเลย นี่คือจุดเชื่อมโยงกับโลกธุรกิจปัจจุบัน
ใช่ครับ และเครื่องจักรนั้นในปัจจุบันก็คือสิ่งที่เรียกว่า Recruitment Process Outsourcing หรือ RPO ซึ่งข้อมูลจาก Shilo Talent ชี้ให้เห็นว่ามันกลายเป็นทางเลือกที่สำคัญมาก คือลองคิดแบบนี้นะครับ ทีม HR ในองค์กรอาจจะเก่งเรื่องวัฒนธรรมองค์กร เก่งเรื่องการสัมภาษณ์ให้เข้ากับทีม แต่พวกเขามีเวลาและความเชี่ยวชาญพอที่จะสร้างแบบจำลองข้อมูล เพื่อทำนายว่าโปรไฟล์เซลล์แบบไหน ที่จะประสบความสำเร็จในตลาดเวียดนามได้หรือเปล่า
ไม่น่าจะได้แน่ ๆ ค่ะ นั่นมันงานเฉพาะทางมาก ๆ เลย
นี่แหละครับ คือคุณค่าเชิงกลยุทธ์ของ RPO เขาไม่ได้แค่ให้เครื่องมืออย่าง AI หรือระบบติดตามผู้สมัครนะครับ แต่พวกเขามอบข่าวกรองด้านตลาดแรงงาน หรือ Market Intelligence ที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างขึ้นเองในชั่วข้ามคืน มันคือการอัปเกรดจากการหาคนไปสู่การวางยุทธศาสตร์ด้านบุคลากร ซึ่งมันก็สอดคล้องกับงานวิจัยหลายชิ้นที่บอกตรงกันว่า ปัจจัยสำคัญในการดึงดูดคนเก่งยุคนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือประสบการณ์ของผู้สมัคร และแบรนด์ขององค์กรในฐานะนายจ้างครับ
สถิติจาก JobWise ที่บอกว่า 58%ของผู้หางาน มองว่าประสบการณ์ที่ดีที่สุดมาจากการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมนี่ มันโดนใจมากเลยนะคะ มันทำให้คิดเลยว่ามีคนเก่งๆ กี่คนที่หลุดมือไป แค่เพราะว่าพวกเขาถูกปล่อยให้รออย่างไร้จุดหมายในกระบวนการสมัครงาน มันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะแก้ไขง่าย แต่เรากลับทำผิดพลาดกันอยู่ตลอดเลย
มันคือจุดบอดที่อันตรายที่สุดจุดหนึ่งเลยครับ เพราะมันกัดกิน employer brand ของคุณโดยตรง และมันก็นำเราไปสู่ข้อมูลที่น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งครับ
ถามถึงปัจจัยในการเลือกงาน ค่าตอบแทนและสวัสดิการ ได้คะแนนความสำคัญสูงสุดเลย คือ 4.26 จาก 5 แต่ในทางกลับกัน ปัจจัยที่ได้คะแนนต่ำสุดคือ ความโปร่งใสในกระบวนการจ้างงาน ที่ได้แค่ 2.92 เท่านั้นเอง ช่องว่างมหาศาลตรงนี้มันกำลังบอกอะไรเราคะ หรือว่าบริษัทกำลังพยายามใช้เงินแก้ปัญหาที่จริง ๆ แล้วมันเป็นปัญหาเรื่อง
ความไว้วางใจอ่ะ
ใช่ค่ะ ความไว้วางใจ
คุณสรุปได้ตรงประเด็นเลยครับ แม้เงินจะยังสำคัญที่สุดนะ แต่คะแนนความโปร่งใสที่มันต่ำเตี้ยติดดินขนาดนี้ มันสะท้อนถึงการพังทลายของความไว้วางใจ ผู้สมัครรู้สึกว่าข้อมูลที่ได้มันไม่ตรงไปตรงมา ไม่รู้สถานะของตัวเอง ซึ่งความรู้สึกนี้มันทำลายประสบการณ์ดีๆทั้งหมดเลย ต่อให้เสนอเงินเดือนสูงแค่ไหนก็ตาม และนี่คือจุดที่ข้อมูลสมัยใหม่กำลังพิสูจน์คุณค่าของภูมิปัญญาโบราณครับ
หมายถึงบทเรียนจากตัวละครอื่นในสามก๊กเหรอคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะกวนอู สิ่งที่ทำให้กวนอูเป็นที่จดจำและเคารพไม่ใช่แค่ฝีมือการรบ แต่คือความซื่อสัตย์และความเห็นอกเห็นใจ การสร้างความไว้วางใจคือหัวใจของการเป็นผู้นำที่คนอยากติดตาม ซึ่งในบริบทของการจ้างงาน ความโปร่งใสก็คือการแสดงออกถึงความซื่อสัตย์นั่นเอง สิ่งที่น่าทึ่งคือข้อมูลและการวิเคราะห์สมัยใหม่ของเรากำลังบอกว่า ปัจจัยกวนอูนี่แหละ คือตัวตัดสินที่แท้จริงในสงครามแย่งชิงคนเก่งครับ
แล้วปัจจัยนี้มันส่งผลต่อการรักษาคนเก่งในระยะยาวด้วยไหมคะ
ส่งผลโดยตรงเลยครับ มีงานวิจัยในภาครัฐของไทยที่น่าสนใจมาก เขาพบว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อการอยู่ต่อของคนเก่งอย่างมีนัยสำคัญที่สุด คือความผูกพันต่อองค์กร หรือ talent engagement ซึ่งความผูกพันนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ความสัมพันธ์ ความไว้วางใจ ไม่ใช่เรื่องตัวเงิน ดังนั้น Employer Branding ที่แข็งแกร่งในปัจจุบัน ไม่ใช่แค่การมีออฟฟิศสวยๆ แต่คือการสร้างชื่อเสียงในเรื่องความซื่อสัตย์และคุณธรรมในแบบของกวนอู เพื่อสร้างความผูกพันทางใจกับพนักงานนั่นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ จากเรื่องของปัจเจกบุคคล เรามาดูอีกหัวใจสำคัญของความสำเร็จในสามก๊กกัน นั่นก็คือการสร้างพันธมิตร ซึ่งไม่มีตัวอย่างไหนจะชัดไปกว่าศึกเซ็กเพ็กที่เล่าปี่กับซุนกวน ซึ่งเป็นรองทุกด้าน จับมือกันล้มกองทัพที่เหมือนจะไร้เทียมทานของโจโฉลงได้ มันเหมือนกับสตาร์ทอัพสองราย ร่วมมือกันเพื่อโค่นยักษ์ใหญ่ในตลาดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และบทเรียนที่สำคัญมากจากบทความของ ASK Training คือ จงสร้างสัมพันธ์ก่อนที่คุณจะต้องการมัน เล่าปี่ไม่ได้รอจนทัพโจโฉมาประชิด แล้วค่อยวิ่งไปหาซุนกวน เขาสร้างความสัมพันธ์มาก่อนหน้านั้นแล้ว ในโลกธุรกิจปัจจุบันคำว่าพันธมิตรมันกว้างกว่าแค่การทำ joint venture ไปมาก มันคือการสร้าง ecosystem ที่แข็งแกร่ง อาจจะเป็นการร่วมมือกับคู่แข่งในบางเรื่อง หรือหา partner จากอุตสาหกรรมอื่นที่ส่งเสริมกันได้
และมาถึงบทเรียนสุดท้ายที่คิดว่าสำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะสำหรับผู้นำ นั่นคือความทรหดอดทนหรือ resilience ซึ่งก็ต้องยกให้เล่าปี่อีกครั้ง เขาไม่ใช่แค่เคยพ่ายแพ้ เขาถูกทำลายจนแทบไม่เหลือซากมานับครั้งไม่ถ้วน ครอบครัวถูกจับ กองทัพกระจัดกระจาย ต้องระหะระเหินไปพึ่งคนอื่นตลอด ผู้นำในปัจจุบันจะฟื้นตัวจากความล้มเหลวระดับนั้นได้ยังไงคะ
นี่คือแก่นของภาวะผู้นำเลยครับ ในเชิงธุรกิจ ความทรหดอดทนก็คือความสามารถในการจัดการภาวะวิกฤต หรือ crisis management และการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มองความล้มเหลวเป็นการเรียนรู้ หรือที่เรียกว่า growth mindset มันไม่ใช่การไม่เคยล้ม แต่คือการลุกขึ้นได้เร็วและฉลาดขึ้นทุกครั้ง แต่ข้อมูลจากงานวิจัยภาครัฐของไทยที่เราอ้างถึงก่อนหน้านี้ มีตัวเลขที่น่ากังวลมากครับ พบว่ามีคนเก่งแค่ 34.1%เท่านั้น ที่ตั้งใจจะทำงานอยู่ในองค์กรจนเกษียณ
แค่1ใน3เองเหรอคะ นั่นหมายความว่า2ใน3พร้อมจะไปเสมอเลย
ถูกต้องครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนปัญหาใหญ่เรื่องการรักษาคน หรือ retention และมันตอกย้ำว่าการสร้างองค์กรที่คนอยากจะฝากชีวิตไว้ด้วยในระยะยาวเนี่ยต้องอาศัยความสามารถในการฟื้นตัวจากปัญหาต่างๆ ขององค์กรเป็นอย่างมาก พนักงานเก่งๆ เขาจะไม่ทนอยู่กับองค์กรที่เปราะบางและแตกสลายทุกครั้งที่เจอกับวิกฤตหรอกครับ
สุดท้ายแล้ว พอเรานำทุกอย่างมาประกอบกัน ตั้งแต่วิสัยทัศน์ของขงเบ้ง เครื่องจักรหาคนของโจโฉ ความซื่อสัตย์ของกวนอู ไปจนถึงการสร้างพันธมิตรและความทรหดของเล่าปี่ ดูเหมือนว่าบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดก็คือ ขณะที่โลกธุรกิจกำลังหมกมุ่นกับการสร้างระบบ วิเคราะห์ข้อมูลแบบโจโฉกับขงเบ้ง ข้อมูลเหล่านั้นเองกลับกำลังชี้ว่า ปัจจัยกวนอู หรือเรื่องของความไว้วางใจและความซื่อสัตย์คือตัวตัดสินที่แท้จริง
ตึกโบราณจนถึง CEO สมัยใหม่ ทุกคนต่างหมกมุ่นอยู่กับการหาและรักษาคนดีที่สุดไว้ แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่ชวนให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ ประวัติศาสตร์สามก๊กจบลงที่ทั้งสามก๊กที่รบราฆ่าฟันกันมาอย่างยาวนาน ล้วนล่มสลาย และถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์จิ้นของตระกูลสุมา ซึ่งเป็นผู้ที่อดทนรอคอยและสร้างความแข็งแกร่งอย่างเงียบๆมาโดยตลอด สิ่งนี้อาจทำให้เกิดคำถามสำคัญสำหรับผู้นำในวันนี้ว่า ในขณะที่เรากำลังต่อสู้อย่างดุเดือดในสนามรบที่เรียกว่าสงครามแย่งชิงคนเก่ง มีใครบางคนกำลังเล่นเกมยาวและค่อยๆ สร้างราชวงศ์ต่อไปอยู่ข้างๆ โดยที่เราไม่ทันสังเกตหรือเปล่าครับ